โตเร็วนี่พอต้นสองต้นเนี่ย
จำได้ไหมตั้งมาเข้ามาในยุคแรกๆอ่ะ
จำได้พอนี่ เร็วเลยนี่ แป๊บเดียวเลย
นี่เวลานะฝนตก
โอ้ที่
นี่ไง
เอาปูนขาว
ฮะ
เอาทาไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะสาดใส่เลย
ชะเอาฝนตกใหม่ๆอาจารย์ต้นชื้นๆชะชะชะไม่
ฝนแรงปั๊บสาดทันที
ชะ
ต้องเอามือไปทาเลย
สาดทันที
ชะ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 รอบต้น
ชะใส่มันก็ต้นมันเปียกอะเนาะ
ต้นเปียกเขาก็จับ
ค่ะ
ลงอยู่พวกโคน
จำแขนงนี้ได้ไหม
อ๋อจำได้
นักวันที่อาจารย์กับพ่อคุยกันน่ะแขนงมันแค่ นิดเดียวเอง ใบทุกใบอ่ะมันคือ อาจารย์ไม้ที่เขาไม้กระถางที่ปลูกในโรงแรมในบ้านน่ะ
ค่ะ
ทำไมมันอยู่ได้แล้วมันไม่ตายอ่ะ
อ่า
แสดงว่ามันได้แค่แสงแค่นี้เนี่ยมันก็สามารถเป็นประโยชน์ได้
ใช่ค่ะมันก็สร้างได้เพราะ
มันก็สร้างได้สร้างได้
มันก็สร้างอาหารได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นลดการรังเกียจแขนงกันได้แล้ว
เออเนาะ เออ
<laughs> ลด
ไม่ตกเทรนนะอาจารย์ <laughs> น้ำดำมา
ปลูกเพื่ออันนี้ไม่ได้ปลูกเพื่อขายเพื่อกิน
อ๋อน้ำดำ ต้น เอ้ยโหต้องพาพ่อลงไปเบตงแล้วงานนี้ เดี๋ยวจะพาไปกิน หนามดำเบตงโอ้โหตัวต้นนี้ ต้นทุเรียนพ่อนี่
นี่
ประธาน
ตาน้ำผุดนี่ตัวนี้น้ำผุดนี่ใบร่วงแล้ว
ที่พ่อว่านะนะคะ
นั่นพอโดนน้ำเข้าไปใบร่วงเนี่ย
ค่ะ
ใบผุดแต่น่าจะรอดน่ารอด
ผลมันเยอะซะเหลือเกินเนาะ
ตัวนี้ประธานใหญ่
นี่โอ้โห
700 โล
โอ้สุดยอดเลยต้นนี้ ต้นนี้แบบ
นี่แอร์บัสพ่นถึงนะแต่เวียนกลมเลยนะ
ค่ะ
เวียนกลมเลยพยายามเดินเกียร์หนึ่งแล้วใส่โลเดินเร็วกว่ามดตัวเดียวอ่ะยิ่งช้ามันยิ่งขึ้นไง
พ่อต้องเวียน
ใบสวยกิ๊บ
มันห
ขึ้นไปโยงสี่คนน่ะเกือบครึ่งวันน่ะโยงลูกโยงอย่างเดียว
นึ่งกิ่งก็หนึ่งต้นนะเนาะ
มันเคยทำสถิติไว้ปีก่อนนู้น700 โล
โอ้เกือบตันเนาะพอเนาะ
ครับ เนี่ยเอาไว้โม่ตัวนี้ไว้โม่
โอ้แต่ดูใบพอนี่มาดูใบพ่อนี่พยายาม
ขนาดทุเรียนเก่านะเนี่ย
ใบดีนะ
อนุสรณ์จารย์นุกูลเขาตัวนู้น
อาจารย์พุ่งไปดูต้นนั้นเลย
อันนี้เศษซากวัสดุที่เหลือจาก เพาะมะละกอที่ไม่งอก
อ๋อพ่อก็เอา อันนี้คือใบสามพอใช่ไหมคะ
นะฮะใบสอง
ใบสองอันนี้คือใบสองใช่ไหมคะอ่า
ใบสอง ใบสองกำลังติใบสอง
ค่ะอันนี้ใบแรกเนาะใบหนึ่งแน่เนาะ พ่อกะว่าทำกี่ใบคะเนี่ย
ก็สามใบก็จะแปลงนี้พ่อไม่หลงสารนะเพราะมันต้นสูง
อ๋อเนาะ
อันนี้ก็เทวดา
ค่ะใหญ่มาก
ไอ้วัสดุเหลือใช้จากแปลงมะละกอมาใส่นี่มันมีผลดีไหมพ่อ
ก็ดีก็มีปุ๋ยหมักมีขุยมะพร้าวรากเกิดดีนักนั่น
ไอ้ที่เทจากถุง
มีขุยมะพร้าว
มะละกอไงที่เขาไม่งอกเขา
มีปุ๋ยหมัก
ค่ะ
อะไรไง
มีปุ๋ยหมักมีขุยมะพร้าว
มันมีทั้งปุ๋ยหมักมีทั้งขุยมะพร้าว
อื ม
มันก็ดีแหละ
เออเนาะก็โปร่งเนาะแม่เนาะ โอ้โหไปมาดูต้นนี่
ผมว่า ผมเห็นเริ่มเห็นอาการขาดแมกนีเซียม <chuckles> อยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้
อยู่แถวนั้นมาจากมองไปเห็นโป่งๆเออ
นี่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 
เส้นใบเขียวครับ
ครับครับมันจะ
ใช่
แมกนีเซียม มันจะเกิดที่ใบแก่
นี่อาจารย์ผมจะตั้งข้อสังเกตให้อาจารย์ฟังนะ
อืมอืม
แมงกานีส เหล็ก ทองแดงมักจะขาดในจังหวะที่เราตัดรุนแรง
อ่า
อ๋อ
เนี่ยสังเกตมา2 ปีแล้ว
ถ้าเราตัดไอ
ถ้าเราตัดเขารุนแรงมีการตัดโหด
เออเออ
เขาจะขาด ส่วนน้องจุ๋มอะตอนที่ปีที่เขาตัดโหดอะ
เออเออ
เขาจะเหลือง
ค่ะ
เหลือง
ใบอ่อน
แต่ใบโตได้แต่ใบเหลือง
ใบ เออ
ค่ะ
ใบอ่อนใช่ไหม
ใบอ่อนเหลืองเพ
ครับครับครับ
นาน
อืมอืม
เพอยู่นั่นแหละมันไม่ยอมเข้าเกะเพนานมาก
อ๋อ เออเออเออ
สังเกตดูถ้าตัดอย่างนี้รุนแรงก็นั่นแหละ
ถ้าเราตัดไอ้กิ่งที่อยู่ข้างในไอ้พวกนี้แขนงอย่างนี้ยเหรอครับ
นั่นแหละตัดอ่ะ
นี่ฮะนี
อ๋อกิ่งใหญ่เล
พ่อเขาตัด
่เพื่อจัดโครงสร้างเขาอ่ะ
ย เออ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 
อ่า
คือตอนที่เขาป่วยอ่ะก็ปล่อยให้เขามีใบจำนวนใบแต่พอเขาจะมีลูกแล้วก็เลยจัดโครงสร้างเขาใหม่ฮะ
ครับครับครับ อ๋ออืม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 
แล้วจะพบอย่างนี้นะ ก็จะพบอย่างนี้อย่างนี้
อ๋ออาการเหมือนมัน
ครับ
การดึงธาตุอาหารมาเนาะ
ครับ
มันไม่มีแบบ
รู้ไว้แต่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้
อ่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
รู้ไว้ ครับไม่ต้องทำทุกอย่าง
เออ
พวก
ฮะ
เออ
นี้มันก็เป็นใบที่พัฒนามาหลังจากที่เราตัดถูก
ใช่
อืมไอ้
ไหมพ่อ
ใช่
ตัดกิ่งใหญ่แล้วใช่ไหม
มันก็เลยแสดงอาการขาดธาตุเพราะ
ครับ
เออเออ
มันไม่มีใบที่จะ
ถ้าเราโหดกับเขาอะเขาก็จะออกอาการแม็กกับเหล็กแมงกานีสเนี่ย
คายน้ำแล้วก็เคลื่อนย้ายเนาะ อืม
คือไม่ต้องไปวิตกกังวล
ไม่ต้องวิตกไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้ามีโอกาส
ไม่ต้องวิตกกังวลใจใช่ไหม
ค่ะ
แมลงมาก็ใส่ไปจุลธาตุใส่เข้าไปเ
อืม ครับ
ค่ะค่ะ
ดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ดีนะมันเป็นขาดเฉพาะกิ่ง
ให้เข้าใจไอ้
อ่า
บริบทของมันว่า
ครับ
อ่าอ่า
งั้นเนาะ
นี่ฮะอาจารย์เย็นนี่ขั้นสองแล้วเนี่ย
สังกะสีก็เจอ
นี่ตัวนี้ขั้นสอง
นี่ใช่ไหมคะ
แต่ไม่ต้องกังวล
ขั้นสองถ้าสี่ขั้นอ่ะ
อ่า
จัดว่าเขายังอยู่ขั้นสอง
ขั้นสอง
อืม
ยังพอเยียวยาได้
อืมเฝ้าระวัง
ก็หลายขนาดนะฮะ
อ่า
แต่สิ่งหนึ่งที่พอยังไม่ทำอ่ะแล้วก็ไม่คิดจะทำเหมือนกับที่เขาขุดลงไปหาแผลกัน
อ๋อที่เขาไปจนเห็น เส้นรากอะนะ
<laughs> เนี่ยขั้นตอนนี้ยังไม่ทำ
อ๋อ โอ้มันก็โหดไปนะพ่อ
เป็นคนโหดๆมาแรงไงไม่รู้
เออ มีสังกะสีไหมอาจารย์
อาจารย์ครับแต่พอวางพ่อหลอดนะ
เออ แต่มันพบทั่วไปอยู่แล้วเนาะ
เนาะเนาะอืม
นี่พอวางพ่อหลอดนะ
ค่ะ
ดูจากอะไรรู้ป่ะ เนี่ยมันมีปลีเดินเนี่ย
มันไม่ปีเดินแล้วค่ะ
มันมีปลีเดินแต่เต็มใจมากน้อยก็
ค่ะ
อ๋อเออเออ
ยังมีปลีให้เดิน
แล้วใบตั้งปีแล้ว
เออ
หลายขนาดนะฮะ
พยายามถ่ายได้ไหม
หมุนยาหลายขนาดแล้วทั้งทางดินทางใบ
ค่ะ ช่วงนี้เฉยละมันโอ้ต้นนี้ใบดีมาก
เนี่ยเวลาฝนตกชั่วๆแถวเนี้ยเดินแอร์บัสไม่ได้เลยจมเลยฮะมันมีน้ำซับขึ้น
โอ้เนาะ ค่ะ
นะ
ปีนี้นะนี่เนาะ
ใบใหญ่มากเลย
นี่สี่
ปกติไม่ทำสารหรือเปล่าครับหรือว่าทำไ
แปลงนี้ไม่ทำฮะ
ห้าใบนี่
ม่ทำเลยใช่
เพราะว่า
แต่ใบนี้
ไหม
มันสูง
เออ
มันปนกันหลายๆอย่างหลายๆรุ่นก็เลยไม่ทำปล่อยธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ฮะ
กี่ใบอาจารย์
ห้าใบแล้วก็เริ่มอันนี้มาแล้วเนี่ยนะพ่อ
ช่อหนึ่ง
เริ่มขยับแล้ว
เริ่
เริ่มอ้วนแล้วเริ่มเหลืองแล้วตัวนี้อ้วนแล้วนี่
ม ใช่ค่ะ
ตัวนี้อ้วน
อันนี้ชุดเท่าไหร่ละครับชุดใบชุดเท่าไหร่ละ
บวมละ
หนึ่ง
หนึ่ง
ใบชุดที่หนึ่ง
ปีนี้หนึ่งนะหนึ่ง
โอ้
นี่หนึ่งนี่หนึ่ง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 ห้าใบเนี่ย
ใบใหญ่แต่ยังไม่หนามากเนาะ
ใบดี ใบใหญ่ใบใหญ่
แล้วเริ่มสะสมความหนา
ที่ไม่หนาเพราะว่ามันล่มฮะมันที
อ๋อ
อืม
ลองเป็นทุเรียนขยับได้อีกสัก2 เมตรสิเนี่ย ใบหนาตึกเหมือน
ใบจะหนากว่านี้
เนื้อผ้ากางเกงยีนเลยแหละ
อืม
ครับ
<chuckles> ไม่พานเกงยีน
พูดอะไรจะติดเปรียบเทียบ
นะคะ
หญ้านี่ก็เป็นตัว ผมว่าเนาะเป็นตัวที่ทำให้ระบบนิเวศมันสมดุลนะครับ
อืม
การฉีดยาฆ่าหญ้าก็เหมือนที่ลุงพูดนั่นแหละมัน
นี่อาจารย์นุกูล ในยุคที่ยังใช้ยาฆ่าหญ้าอยู่นะสวนผมแปลงเนี้ยมันจะเป็นหญ้าพันธุ์นี้ถึง 90% เลยนะ ตัด2งอก4ตัด4งอก8เนี่ย
ค่ะ
แต่พอไม่พ่นยาฆ่าหญ้าแล้วมาตัด 100% นะไอ้ยาพวกนี้จะสูญเกือบทั้งหมดแล้วจนกลายมาเป็นยามาเลเซียเนี่ย
แบบนี้นะคะ
อืม หญ้ามาเลเซียนี่เอามาปลูกใช่ไหมครับ
เกิดเองครับ
เกิดเอง
เหรอ
ทุกสวนนะถ้าหากว่าหันมาตัดหญ้าต่อเนื่องต่อเนื่องกันไม่เกิน 2-3 ปีหญ้าพวกนี้ก็จะเข้ามาแทน
เออเออ
ทุกสวนเลยจะหญ้าพวกนี้จะเข้ามาแทน
อืม
พอไปดูสวนนู้นนะสวนของอาจารย์หนุ่ยอ่ะ
ครับ
เขาก็ตัดหญ้าเขาก็ไม่พ่นเลยเพราะนั่นเขาก็เกษตรอินทรีย์
ครับ
เขาก็เป็นหญ้าแบบนี้เรื่อยๆสวนหญ้าเขาสวยมากนะ
ใช่พ่อสวนเขาสวยด้วย
พอว่าสวนเขาสวยนะอาจารย์ ศรียามเคยไปเที่ยวสวนกันไหม
ครับ
ต้นไม้เขาดูดีด้วยทุเรียนเขาดูดีด้วย
ครับ
แต่เขาจะดูดีแบบไม่ใช่อวบอ้วน
เขาจะแกร่งอ่ะหนูว่า
แบบ เขาจะแกร่ง
เป็นไงคะอาจารย์
อาจารย์ว่าเป็นโรคหรือเป็นอะไรครับอันนี้
ไหนครับไหนฮะไหน
อันนี้ปลายนี่เหรอคะ
เออ
ใบไม้จากหน้าแล้ง
รู้ ว่ามันตามมาทีหลังลูกอ่ะ ถ้าเชื้อราจะเข้าอ่ะ
เชื้อราใช่ไหม
แต่ว่า
สืบเนื่องมาจากหน้าแล้งอะฮะหน้าแล้งที่มีอากาศร้อน
หน้าแล้ง
อืมอืม
ร้อนเนี่ยทำสารหนักอันนี้ไม่ได้ทำสารแต่ถามว่าทำไมถึงใบไม้ ปุ๋ยเยอะทางดินเยอะก็ไหม้
อืมอืมอืม
นะฮะ
อืม
อืม
กดใบเยอะก็ไหม้
ค่ะ
แล้วพอใหม่ๆแล้วบาดแผลตรงนี้ฮะถ้าลองไปหา ผมเชื่อว่าแอนแทรคโนสก็มีเนี่ย
อืมใช่เพราะมันเชื้อราเข้า
อืมอืม
ถ้าเดี๋ยวถ้าตอนนี้เขาอาจจะนิ่งเพราะมันมีเอื้อแต่ถ้ามีน้ำค้างมีหมอก
อือฮึ อืม
เขาก็จะเดินต่อ
อ๋อเออ
ใช่
เนี่ยตอน
เออ
ค่ะใช่
นี้มี
เออ
ใช่
น่าจะมีสปอร์แห้งอยู่ในเนี้ย
อืม
อือฮึ
เขาก็เดินเป็นวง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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่อยู่แล้วครับ
อืม
แต่ใครจะไปจากนี้มันไหวอะครับ
มันอาจจะ
โพแทสเซียมมันจะไม่
มันอาจจะ
หมดไม่
สารเยอะ
มันโอ้มันหลายสาเหตุอาจารย์
ซันเบิร์นปุ๋ยเยอะ เหมือนกันหมดเลยนะ
แบบเนี้ยที่มันเกิดอาการแบบเนี้ย
ครับ
อืม
โรคด้วยเนาะ
ค่ะโรคด้วย
ต้องตรวจดินตรวจใบ
เนี่ยบางทีอะ
ถึงจะบอก
อืม
ร่องรอยของจักจั่นน่ะ
ค่ะ
มันก็เปิดช่องทำให้เกิดแอนแทรคโนสได้นะ
ครับ
เนี่ยร่องรอยเนี้ยร่องรอยจักจั่นนะเนี่ย
อ่า
นี่ก็ร่องรอยจักจั่นเนี่ย
อืมครับเหมือนเลย
ทีนี้พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็สรุปว่าโพแทสเซียมผม
คือถ้าเขารู้สาเหตุว่ามีการใส่ปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายสูงอ่ะแล้วมันเกิดอาการแบบนี้เขาก็สรุปได้อันนั้นคือเขารู้สาเหตุที่แท้จริงไงอาจารย์แต่บางทีอ่ะไอการเกิดอาการแบบเนี้ย
อืม คือการไปดูเฉยๆแล้วไม่รู้อ่ะ
มา มันมีปัจจัยอย่างอื่นเยอะที่จะทำให้เกิดอาการแบบนี้
อืม
ทั้งอากาศทั้งการใส่ปุ๋ยทั้งอะไรเนี่ยเนาะเออแล้วส่วนใหญ่ก็เชื้อราเข้าตามมาอยู่แล้ว
อืม
ให้มันเยียวยาตัวเองไป
ใช่ฮะ เราพูดในเชิงวิเคราะห์แต่ถามว่าอาการแบบนี้ถ้าจะหากันทุกสวนในประเทศไทยมันจะมีหมดเลย
ค่ะ มีหมดละค่ะ
อืมอืมอืม
มีหมดเลยมีหมดเลย
<chuckles>
นะรถอาจารย์ที่ขับมาดีๆลองเข้าสู่นี่
อาเนาะพ่อเนาะ อืม
ไฟตันน้ำมันช็อตเจอผลปีมันอ่ะ
โอ้
ครับ
<chuckles>
แต่ก็ต้องรู้ไว้ก็ต้อง service กันบ้างเนาะ
ค่ะ